ครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการขับเองถือเองนะครับ พอดีว่าพ่อไม่ได้มาขับนะครับผมก็เลยต้องขับแล้วไม่มีใครถือกล้องให้ก็เลยต้องถือเองเลยนะครับอันนี้ก็เป็นผานพวงใหม่ครับที่ ซื้อมาใหม่นะครับพวงนี้ พวงเก่าของผมขายไปแล้วนะครับ ก็ลองใช้ ไทยแห้งหลี่ดูบ้างครับ นะลองเปลี่ยนดูบ้าง อันนั้นก็เป็นของ อันนี้ขายไปนะก็เป็นของอู่แถวบ้านนะครับ ก็ใช้ดีครับใช้ดี แต่นั้นมันหนักรถนะครับ เราก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้ เบาๆดูบ้างนะครับ อันนี้ก็ดินยังเหนียวอยู่เลยนะครับ ทั้งเหนียวทั้งเปียกอยู่เลย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ไม่อยากให้ลึกกว่านี้นะครับ สงสารรถนะครับ ก็เขาบอกว่าเอาประมาณนี้พอ เพราะยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะลงข้าวโพดหรืออ้อยนะครับ ในปีหน้า ก็เลย ไม่ต้องลึกนะครับ เอาแค่พอถ่ายได้อะครับ เนี่ยติดทุกรอบครับ แค่ นะ อันนี้เราก็ถ่วงมา6อันนะครับ6ก้อน 1 2 3 4 5 6 7 7ก้อนนะครับ พอดีว่ารวมอันกลางเลยนะ ก็อันละ40 กิโลครับ ถ้าเกิดเสียงเบาไปหรือไม่ได้ยินผมพูดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมใส่ไอ้โม่งอยู่ นะครับ มันก็จะ อู้ๆหน่อยนะเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ่ายให้พวกพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ตอนแรกจะถ่ายตั้งแต่แรกแล้วพอดี ผมไม่ค่อยว่างครับ ก็อย่างที่บอก เพราะต้องหาหญ้าหาฟางให้วัวนะครับ อยู่กับมันง่วนทั้งวันเลยอะมือใหม่ด้วยไง เราก็แบบห้าวอะเนาะมือใหม่ ก็อยากไปอยู่กับมันทั้งวันอะไรเงี้ย ดูมันทั้งวัน ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น5610นะครับ5610ตัวเต็มนะครับ ก็รถเก่าๆครับ ก็ค่อยๆไปครับไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับเพราะของเราเองเนาะ ไร่ของเราเองจะเสร็จตอนไหนก็ได้นะครับ บอกอีกหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ถามว่าถ้าจะไถเกียร์อะไรนะครับ อันนี้ก็ไถเกียร์ 4นะครับ เกียร์4เต่า เอาแล้วก็ลงประมาณ3นะครับ เนี่ย ลงประมาณเนี้ย นี่ครับ เอาลงประมาณ3นะครับ ตอนแรก ลองไถไปแล้ว100 200เขาบอกว่าจะค่อยไถก็ได้ แล้วพอดีเขาสั่งมาว่าถ่ายให้เสร็จไปซะ ก็เลย นะครับ ก็เลยอย่างที่เห็นนะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ แปลงหนึ่ง เนี่ยแล้วก็เหลืออีกข้างบ้านอ่ะ ก็เหลือแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะไร่ฝั่งตรงข้ามก็ไถหมดแล้ว ที่เป็น ปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ไถออกหมดแล้วเรียบร้อย ก็ยังไม่รู้แล้วนะครับ ว่าจะทำอะไรก็ต้อง รอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับปีหน้าเนาะ ดูราคาอ้อยดูราคาข้าวโพดก่อน เดี๋ยวผมก็ขอตัว ไปแคะผานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ถ่ายให้เสร็จๆไปเนาะ พูดลิ้นพันเลย มันไม่มีคนถือกล้องครับ มันจับมาถนัด ทางก็ต้องมอง กล้องก็ต้องหันกลับหลังไว้ถ่ายให้พวกพี่ๆดูกันเนาะ นี่ เอาละครับ ยังไงฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านไร่ไทยแลนด์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กำลังใจให้ช่องเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู บ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะ ไปแห้งหลีบ้านโป่ง อันนั้นก็เป็นผานแถวบ้านผมนะครับ 1,300ที่เคยถ่ายคลิปกันก่อนนะครับ พอดีว่าขายออกไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ อันนั้นถ่ายดีครับถ่ายดีนะหนักแบบไม่ต้องห่วงเลย แต่อันนี้เบารถหน่อยไง รถเรามันเก่าแล้ว แล้วก็สงสารรถเนาะ อยากให้มันเบาๆแรงหน่อยเนาะ มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะ ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่เคยซ่อมเลยนะครับ คันนี้ยังไม่เคยซ่อมเลย ประมาณนี้ เอาละครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปแคะผานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ